โอ้ มาดูครับ ตัวนี้จะเป็นชั้นใต้ดินนะครับ ป๊อด โอ้ สวยงามมากเลยอะ ใคร ว่างก็แวะมาชมได้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย บรรยากาศร่มรื่นมากเลย โอ้โหดูไฟครับ นี่เป็นไฟนะ ไม่รู้ว่ากี่สี7สีแต่เรามองไปมันเหมือนแบบ ภาพมิติมากเลยสวยงาม สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาที่ วัด หลวงพ่อคูณครับ สวยงามมากเลย บรรยากาศสวยงามมากเลย นี่น่าจะเป็น ที่เพิ่งสร้าง ใหม่ครับ มาเที่ยว มาหาทำบุญถ่ายคลิปไปเรื่อยๆครับ สวยงามมาก บรรยากาศ ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ ได้มาวัด บ้านไร่ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลย บรรยากาศสวยงามมาก นี่ครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ เขาบอกว่ามี5ชั้น เขาบอกว่ามี5ชั้น เราจะเดินไปทางไหนดี เขาบอกว่ามี5ชั้นครับ นี่น่าจะเป็นชั้นแรก น่าจะเป็นชั้นแรก เป็นชั้นแรกเดี๋ยวเรา เข้าไป กราบไหว้กันก่อน แล้วเราค่อยเดินชมมีใต้ดินด้วย เขาจะมีใต้ดินด้วย คือเรา บรรยากาศสวยงามมากครับเดี๋ยวเราจะ เดินไปดูชั้น2เขาบอกว่ามี7ชั้น นี่ครับ สวยงามมากครับข้างในนี้ สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะวนตั้งแต่ ตรงนี้ไป วนขึ้นไป อันนี้ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง ครั้งแรกเลยนะเนี่ยครั้งแรกเลย ที่เราได้มาณจุดนี้นะครับ ครั้งแรก บางคนยังไม่เคยมาเนาะก็ลองอยากมาเที่ยว มาแวะชม กัน ดูก็ได้นะครับ มาแวะชมมาเที่ยว กันได้นะครับ ก็จะมี นี่ชั้นที่ นะครับก็จะมี ก็จะวนเดินขึ้นไปครับ นี่ก็น่าจะเป็น ไว้สอด ทางลงชิดซ้าย ทางลงชิดซ้าย งง นะครับบรรยากาศ นี่ก็ถึงชั้นนี้แล้ว สวยงามมากครับ ก็จะเป็นเดินขึ้นไป เรื่อยๆ เมื่อไหร่จะถึงชั้นบน ข้างบนมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันครับว่า สวยมากแค่ไหนนี่ก็จะเป็นห้อง แอร์ สบายอันนี้นี่น่าจะอยู่ชั้นบนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝ้า สวยมากครับ แล้วก็มีชั้นสอง นี่ครับอู้ อลังการมากเลยอ่ะ มันก็จะเป็นโอ้โห ออกมาสวยมากเลย ก็จะมี ตู้บริจาค งบประมาณนี่ก็ประมาณโอ้โหสุดยอดไม่รู้ว่ากี่ล้านนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ล้าน นะครับ ก็จะมีชั้นบนอีกหรือเปล่า มีชั้นหรือว่า แค่นี้ อันนี้ชั้น2ครับเมื่อกี้ขึ้นไป ข้างบนอีกครับ นี่น่าจะ ชั้นสูงสุด มีลิฟต์ด้วยเหรอ นี่ก็บูชาได้ครับ นี่สวยมากเลยภาพนี้ โอ้โห กลางคืนจะเป็นไฟ นี่ครับ สวยมากเลยภาพจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ข้าง นี่ข้างหน้าครับ นี่ข้างหน้า กลางคืน ก็ลองแวะมาชมเองแล้วกันนะ นี่ครับสวยงามมาก ยังมีชั้นบนอีกนะ ยังไม่สุดเหรอ โอ้ มีชั้นบนอีกอ่ะ อู้ สวยงามมากครับ อันนี้ก็ต้องก้มนะติดหัวเลย ก็จะมีจุดชมวิว ข้างบนนี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้เราหันหน้าไปทางไหน ไหนวะข้างหน้าอู้นี่ ข้างหน้าอยู่ฝั่งนี้ครับ ข้างหน้า นี่ครับข้างหน้าอยู่ ฝั่งนี้ครับ บรรยากาศข้างบนครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างบนแล้วก็มีสระน้ำ ลองมาแวะเที่ยวแวะชมกันได้นะครับบรรยากาศ สวยงามมาก บรรยากาศสวยงามมากครับ เป็น ที่ร่มรื่นมากเลย นี่ครับ ทีนี้ก็จะมีแอ่งน้ำ เป็นรูปช้างนะครับ บรรยากาศ สวยงามมาก จะเป็น รูปหลวงตาครับ ร้อนมากครับตอนนี้ร้อน บรรยากาศก็สวยงามครับ ตรงนู้นก็น่าจะกำลังก่อสร้าง อะไรอยู่หรือเปล่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับว่า จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ผมก็เดิน ไปเรื่อยๆนะครับ ตามภาษาของผมไปเรื่อยๆ อยู่คนเดียวครับทุกวันนี้ อยู่คนเดียวครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดี